นี่ค่ะ สวัสดีเจ้า มาพบกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะ มื้อนี้ตุ๊กแวะมาชวนสู่คนซิมมะเขือเทศยัดบ๊วยค่ะทุกคนค่ะ ตุ๊กเห็นมาจากติ๊กต็อกค่ะ เห็นเขาบอกว่า ลูกไผกินมะเขือเทศบ่ได้ให้เฮ็ดวิธีนี้ค่ะทุกคนค่ะ มะเขือเทศยัดบ๊วย นี่ค่ะ ปิดจุกมา ตุ๊กเฮ็ดแช่ไว้คืนหนึ่งค่ะ เป็นแบบใดบุ ของเขาเฮ็ดคือเป็นตากิน นี่ค่ะ อันนี้คือยัดบ๊วยเค็มค่ะทุกคนค่ะ ยัดบ๊วยเค็มไปสองหน่วย สองลูก ทุกคน แซ่บแหมพี่น้อง อันนี้คือบ๊วยเค็มค่ะ หน่วยนี้ตุ๊กยัดบ๊วยเค็ม ทุกคนมันแซ่บแฮง เนื้อมะเขือเทศก็หลาย แล้วก็มันมีรสบ๊วยอะค่ะ ทุกคนค่ะ มันกินไปแล้วรู้สึกว่าเหมือนมะเขือเทศ มันก็มีกลิ่นของมะเขือเทศอยู่เล็กน้อยแหละค่ะพี่น้องคะ แล้วก็มีกลิ่นบ๊วย แต่ตุ๊กว่าหน่วยขนาดเนี่ย ใส่บ๊วยก้อนเดียวก็ได้ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคน อร่อยเลิศ นี่ค่ะ อันนี้คือยัดบ๊วยหวานหน่วยนี่ ตุ๊กเฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ เฮ็ดจุกไว้ มีขวนกับบ่มีขวนค่ะ อันบ่มีขวนนี่คือบ๊วยหวาน ทุกคน บ๊วยหวานก็ยัดมา 2 เม็ดเหมือนกันค่ะ สำหรับตัวตุ๊ก ตุ๊กว่ายัดบ๊วยเค็มแซ่บค่ะ ยัดบ๊วยหวาน ตุ๊กว่ามัน อันบ๊วยที่ตุ๊กซื้อมาน่ะ มันบ่ค่อยมีรสชาติ บ่ค่อยออกรสชาตินะคะพี่น้อง บ๊วยหวานยี่ห้อที่ตุ๊กใส่มันบ่ค่อยออกรส ส่ำกินมะเขือเทศซื่อๆค่ะ อันนี้เป็นบ๊วยเค็มแล้วก็บ๊วยหวานค่ะทุกคนค่ะ ผ่าวันนี้แสดงว่าอันนี้มีสองรส ทุกคน มาค่ะ ซิมนำกัน คือแซ่บค่ะ แซ่บดีค่ะทุกคนค่ะ แช่เย็นฉ่ำๆ ชื่นใจค่ะ อันนี้ตุ๊กเฮ็ดประมาณบ่าย 3 กว่าค่ะ แล้วก็เอามากินเที่ยงมื้อนี้ บ่าย 3 กว่าเมื่อวานแล้วมากินเที่ยงมื้อนี้ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือหวาน หวานบ่แซ่บ กินบ๊วยเค็มค่ะทุกคนค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะตัวบ๊วยที่ตุ๊กซื้อมาล่ะค่ะ มายัดแล้วมันบ่ค่อยออกรสชาติ มันก็แล้วแต่ยี่ห้อบ๊วย ความเข้มข้นนะคะ โอ้ยทุกคน แต่บ๊วยเค็มอะ ถ้าลูกขนาดนี้ตุ๊กว่ายัดเม็ดเดียวพอค่ะ อิ่มเลยค่ะ ทุกคน ตอนแรกตุ๊กเห็นว่า อุ้ย มะเขือเทศเขาคือแบบ พันธุ์เขามันคือสิแซ่บ มันแดงๆ ของเขาคือเป็นสีออกส้มๆ เนาะ แต่เขาว่าพันธุ์ใดเฮ็ดก็แซ่บ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่มีผลไม้กินเนาะ เอามะเขือเทศมายัดบ๊วย แซ่บเลยค่ะ แทนผลไม้ได้เลย คือดีอะทุกคน บอกเลย แซ่บค่ะทุกคนค่ะ เมนูนี้ ความคิดเห็นส่วนตัว ความชอบส่วนตัว สิออกไทยสิออกลาว ความชอบส่วนตัว ตุ๊กว่าแซ่บค่ะ ตุ๊กชอบ คือแบบว่ามะเขือเทศมันก็หน่วยใหญ่ กินน้อยๆก็อิ่มแล้วค่ะ หน่วยนี้เป็นบ๊วยหวาน หน่วยนี้เป็นบ๊วยเค็ม หน่วยน้อย เอาล่ะค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตุ๊กก็แวะมาชวนทุกคนซิมมะเขือเทศยัดบ๊วยนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เมนูนี้เยี่ยมค่ะ ผ่านค่ะทุกคนค่ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ